สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านได้มีบทความของ Bloomberg สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐและนักวิเคราะห์อีกหลายค่ายที่ได้ฟันธงว่าทรัมป์ 2.0 จะแพ้สงครามเทคโนโลยีกับจีน เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของการเมืองหรือการค้าเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจของโลกครั้งใหญ่ที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนทั่วโลกในทศวรรษข้างหน้า หากพวกเราจำกันได้ย้อนกลับไปในปี 2018 ทรัมป์ 1.0 ได้เริ่มสงครามการค้ากับจีน โดยใช้มาตรการกำแพงภาษี และมีการควบคุมการส่งออก เป้าหมายของเขาชัดเจนคือต้องการหยุดไม่ให้จีนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลก และเพื่อป้องกันไม่ให้จีนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่อาจจะสร้างผลกระทบต่อความเหนือกว่าทางการทหารของสหรัฐ โดยเฉพาะในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นตัวกำหนดอำนาจทางการทหารและเศรษฐกิจในอนาคต ถ้ามองโดยผิวเผินนโยบายของทรัมป์ดูเหมือนจะได้ผลเศรษฐกิจของจีนก็ดูเหมือนจะชะลอตัว และไม่ได้โตแซงหน้าสหรัฐอย่างที่เคยคาดการณ์กันเอาไว้ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนก็พบกับปัญหาในการเข้าถึงชิปขั้นสูงที่จำเป็นสำหรับการพัฒนา AI และพันธมิตรของสหรัฐอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์ก็ให้ความร่วมมือในการจำกัดการส่งออกเครื่องจักรผลิตชิปไปยังจีน โดยเฉพาะเครื่อง EUV จากบริษัท ASML ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการผลิตชิปขั้นสูง แต่เมื่อมองลึกลงไปเราอาจจะได้เห็นภาพที่เป็นตรงกันข้าม เพราะหลังจากที่ผ่านไป 6 ปี จีนก็ได้ก้าวหน้าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งอนาคต เรามาดูกันครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น และนี่ก็คือมุมมองของ Bloomberg สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ และนักวิเคราะห์จากค่ายต่างๆ ประการแรกจีนประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งในการพัฒนาเทคโนโลยีที่สำคัญ จากการวิจัยล่าสุดของ Bloomberg พบว่าแผน Made in China 2025 ที่จีนได้วางไว้เมื่อ 10 ปีที่แล้ว กลับประสบความสำเร็จอย่างเกินคาด จากเทคโนโลยีที่สำคัญ 13 ด้าน จีนได้ขึ้นเป็นผู้นำของโลกแล้ว 5 ด้าน และกำลังไล่ตามอีก 7 ด้านอย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่น ในวันนี้จีนเป็นผู้นำของโลกในด้านของรถยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ และแผงโซลาร์เซลล์บริษัท BYD ของจีนได้แซงหน้า Tesla และกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลก ในขณะที่ CATL ก็ครองตลาดแบตเตอรี่โลก ส่วนในด้านของพลังงานสะอาด บริษัทจีนก็ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด และราคาถูกที่สุดในโลก และนี่ก็เป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เรียกว่าแรงผลิตใหม่ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนสู่โลกอนาคต และไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมการผลิตเท่านั้น จีนก็ยังคงก้าวหน้าในด้านของการพัฒนายาและเทคโนโลยีชีวภาพ มีการจดสิทธิบัตรระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจนแซงหน้าสหรัฐ และที่สำคัญก็คือสิทธิบัตรเหล่านี้ครอบคลุมเทคโนโลยีที่มีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าจีนกำลังพัฒนาความสามารถในการสร้างนวัตกรรมอย่างรวดเร็ว ประการที่ 2 การกีดกันทางการค้าของสหรัฐได้กลายมาเป็นแรงผลักดันที่ทำให้จีนต้องพึ่งพาตัวเองมากขึ้น กรณีของหัวเว่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่สุดเมื่อถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำในปี 2019 ยอดขายของหัวเว่ยได้ลดลงอย่างหนัก แต่แทนที่จะยอมแพ้หัวเว่ยก็ได้ทุ่มเงินอย่างมหาศาลไปกับการวิจัยและพัฒนาร่วมมือกับซัพพลายเออร์ภายในประเทศ จนสามารถกลับมาท้าชิงตลาดสมาร์ทโฟนกับ Apple ได้อีกครั้ง และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือเมื่อเร็วๆนี้หัวเว่ยก็ได้สามารถผลิตชิป 7 นาโนเมตรได้เอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐคิดว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับบริษัทจีน โดยที่ไม่มีเครื่องจักร EUV จาก ASML ความสำเร็จครั้งนี้ได้สร้างความฮือฮาในโลกของเทคโนโลยี และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเองของจีน ไม่เพียงเท่านั้น จีนก็ยังพัฒนาเครื่องจักรผลิตชิปของตัวเองได้อย่างน่าประหลาดใจ เมื่อเร็วๆนี้รัฐบาลของจีนก็ได้แนะนำให้องค์กรของรัฐใช้เครื่องลิโทกราฟีที่ผลิตในประเทศ ซึ่งมีความละเอียดถึง 65 นาโนเมตร ถึงแม้ว่าจะยังห่างไกลเครื่องของ ASML ที่ทำได้ถึง 8 นาโนเมตร แต่ก็ถือเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญ ซึ่งจากเดิมทำได้แค่ 90 นาโนเมตร และล่าสุดบริษัท SMEE ของจีนก็ยังยื่นจดสิทธิบัตรเครื่อง EUV ซึ่งถ้าสำเร็จก็จะทำให้จีนเป็นประเทศที่ 2 ต่อจากเนเธอร์แลนด์ที่มีเทคโนโลยีนี้ของตัวเอง ประการที่ 3 จีนได้สร้างตลาดใหม่ไปทั่วโลกที่ไม่ต้องพึ่งพาสหรัฐ ยกตัวอย่างเช่น BYD ถึงแม้ว่าจะพบกับกำแพงภาษีในสหรัฐ แต่ก็ไม่ได้กระทบกับแผนการเติบโตมากนัก เพราะ BYD มองว่าโลกยังมีตลาดอีกมากมายนอกจากสหรัฐ ทุกวันนี้ BYD มีโรงงานในประเทศไทยกำลังสร้างโรงงานเพิ่มในฮังการี บราซิล และตุรกี และคาดว่าในอนาคตยอดขายต่างประเทศจะคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายที่มีทั้งหมด ไม่เพียงแค่ BYD เท่านั้น แต่บริษัทจีนอื่นๆ ก็ใช้กลยุทธ์เดียวกัน พวกเขาส่งออกสินค้าไปทั่วโลก จนทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของจีนในตลาดโลกสูงที่สุดหากไม่นับรวมสหรัฐ นั่นหมายความว่าผู้คนทั่วโลกนอกจากสหรัฐกำลังใช้รถยนต์ไฟฟ้าของจีน สมาร์ทโฟนของจีน และแผงโซลาร์เซลล์ของจีนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่น่าสนใจก็คือทรัมป์ประกาศว่าถ้าชนะการเลือกตั้งจะขึ้นภาษีจีนอีก ซึ่งตามการวิเคราะห์ของ Bloomberg และนักวิเคราะห์ต่างๆ เท่ากับเป็นการตัดความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างสองประเทศ ไม่เพียงเท่านั้นผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ยังมองว่านโยบายนี้อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายสหรัฐเอง เพราะแทนที่จะเป็นการกีดกันจีน แต่กลับจะทำให้สหรัฐต้องแยกตัวออกจากเวทีโลก และส่งผลเสียต่อธุรกิจและผู้บริโภคชาวอเมริกัน และที่สำคัญก็คืออาจจะทำให้สหรัฐพลาดโอกาสในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคโนโลยีที่สำคัญของโลก และที่น่าสนใจก็คือแม้แต่คามาลาแฮร์ริสคู่แข่งของทรัมป์ในการเลือกตั้งของปีนี้ก็ยังวิจารณ์แผนการขึ้นภาษีของทรัมป์ว่าเท่ากับเป็นการเก็บภาษีชนชั้นกลางอเมริกันแฮร์ริสเน้นว่าสหรัฐควรมุ่งเน้นไปที่การป้องกันไม่ให้จีนสามารถเข้าถึงชิปขั้นสูงได้ และที่สำคัญก็คือต้องลงทุนให้สหรัฐเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ในวันนี้ที่ทรัมป์ได้ชนะการเลือกตั้งอย่างชัดเจนแล้ว เราจึงต้องติดตามดูว่าทรัมป์ 2.0 จะเป็นไปอย่างที่เขาได้ประกาศเอาไว้หรือไม่ แต่สำหรับพวกเราคนไทยสามารถมีข้อคิดได้อย่างน้อยใน 2 ด้าน ในฐานะของผู้บริโภค การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะหมายถึงโลกที่แบ่งแยกมากขึ้น ระหว่างระบบนิเวศทางดิจิทัลของจีนและสหรัฐ แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะนำมาซึ่งนวัตกรรมใหม่ๆ จากการแข่งขันของทั้งสองประเทศ ที่จะทำให้เทคโนโลยีก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น แต่ในฐานะของผู้ผลิตในห่วงโซ่อุปทาน การวางตัวที่ดี ซึ่งรวมถึงการต่อรองที่ชาญฉลาด จะช่วยให้ประเทศไทยสามารถได้ประโยชน์สูงสุดจากความขัดแย้งระหว่างทั้งสองประเทศยักษ์ใหญ่ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ